เมื่อคนที่รักกำลังจะลากันโอ เมื่อเธอคนนั้นกำลังจะเดินลาจากกันไป ถึงมีสักหมื่นคำลา ไม่มีประโยชน์ใดๆที่จะหยุด
ขอบใจนายมากเลยนะ ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอกันในสถานการณ์แบบนี้อีก
เฮ้ย พร้อมแล้ว อันนี้ของมึง
เอามาให้หมดเนี่ยแหละ ค่าบาดเจ็บกู แม่งต่อยกูซะเต็มกรามเลย แต่บอกฉันก่อนได้ไหม ว่าใครเป็นคนส่งนายมา
จะมีใครแล้ว
เรื่องงานศพน้านายอ่ะ ฉันจัดการให้แล้วนะ
ขอบใจมากนะ
ตอนนี้ก็พักอยู่ที่บ้านเก่าฉันไปก่อนแล้วกัน
จะปลอดภัยเหรอ
ที่นี่น่าจะซื้อเวลาได้สักนิดหนึ่งอ่ะ กินซะ
ไม่มีเบียร์
กินนมเถอะ
เออ ฉันถามอะไรนายหน่อยดิ ไอคนที่มาช่วยฉันอะ นายส่งมาเหรอ
เขาเคยเป็นสายให้ฉันอะ ดันติดยาซะก่อน ฉันเลยช่วยเขาออกจากคุก เพิ่งได้เจออีกครั้งก็ตอนที่ต่อยมวยกับนายอะ ที่ยอมช่วยฉัน เพราะเขาติดหนี้ชีวิตฉันอะ ไม่คิดว่าจะมาลงเอยแบบนี้
ตายเพราะฉันแท้ๆ นี่บอส นายห้ามตายนะ
ทำไม เป็นห่วงฉันเหรอ
เออ ก็ เดี๋ยวไม่มีคนรินนมให้กินไง จะไปไหนอะ
ไปซื้อข้าวให้นาย จะกินอะไร
เอาข้าวเหนียวหมูทอดไก่ย่างแล้วก็โดนัทแล้วก็เอา
พอพอพอ เยอะไปละ แล้วก็รออยู่นี่นะอย่าไปไหน
จ้าพ่อรูปหล่อ
ทุกอย่างมันสายก็คงต้องจบไปด้วยดี ทุกอย่างตรงนี้ จะรับไว้เองทั้งใจ ทุกอย่างวันนี้ ก็รู้ว่ามันสายไป
ว่า
ก็เห็นนายไปนานก็เลยโทรตามอ่ะ
เป็นห่วงเหรอ
เป็นห่วงอะไรอ่ะก็บอกว่าเดี๋ยวไม่มีคนรินนมให้กิน
เออเดี๋ยวรีบกลับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้บอส ไอ้บอส ไอ้บอสมึงอย่าเป็นไรนะเว้ย เกิดอะไรขึ้นกับมึงวะไอ้บอส โหล กำลังจะไปละ
แกฉันเจอคนหล่อว่ะ เออรอฉันแป๊บนะเดี๋ยวฉันกำลังไป
ไม่ใช่ทองนี่หว่า มึงเอาทองไว้ไหน
ทองอะไรวะ กูไม่รู้เรื่องวะ
เสียเขารู้หมดแล้วมึงคนเอาทองไปอ่ะ
เสียเอกอะ
ถ้าใช่อ่ะ แล้วมึงทำไม
มันชื่อเอก เป็นเจ้าของร้านทองที่ถูกขโมยไป
ฉันไม่สนว่ามันจะใหญ่มาจากไหน ฉันจะไปลากตัวมันมาแก้แค้นให้พ่อฉัน หนีเก่งแล้วนะมึงอ่ะ อยู่ที่คราวนี้มึงจะหนีไปไหนรอด บอสเพื่อนกูอยู่ไหน
ไอ้บอสเหี้ยอะไรกูไม่รู้จัก
กูจะถามมึงเป็นครั้งสุดท้าย ไอ้บอสเพื่อนกูอยู่ไหน
กูบอกว่ากูไม่รู้จักไอ้สัตว์ ฮะ ตอนนี้ กูขอถามมึงคืนบ้าง ทองกูอยู่ไหน
มึงอยากรู้เรื่องทอง มึงก็ไปถามแม่ติ๊กดิวะ
สัตว์ แม่ติ๊กทองกระดาษมึงล้อเล่นกูไอ้สัตว์ฮะ
ทุกอย่างมันสายก็คงต้องจบไปด้วยดีทุกอย่างตรงนี้ จะรับไว้เองทั้งใจ ทุกอย่างวันนี้ ก็รู้ว่ามันสายไป
ว้ายตายแล้วตายแล้วลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่โอ้ยออกมาทำไม โอ้ยเป็นไงบ้างเนี่ยเจ็บตรงไหนหัวไหล่เอวไม่เจ็บ
เจ็บดิ
เขาขอโทษ
เรา มาอยู่ที่นี่ได้ไงวะ
เอ้านี่ใคร นี่ใครลูกน้องพี่นะเขียดคนเก่งเอ๊ะ ฉันเองเป็นคนพาพี่มาที่บ้านเนี่ย ลูกพี่อะ สลบไปตั้ง2 วัน
2 วันเลยเหรอวะ
นั่นไงไปหมดละสมองไปหมดละ จำไม่ได้ใช่ไหมที่ โทรหาฉันอะ
ไม่
<laughs>
เออ ว่าแต่ของฉันอยู่ไหน
โอ้โหอยู่กับใครอยู่กับใครอยู่กับเขียด นู่นอยู่ข้างในฉันเก็บไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แต่ตอนเนี้ย กินโจ๊กก่อน เป็นไงลูกน้องคนเก่ง
ไปซื้อข้าวให้นาย จะกินอะไร
เอาหมูทอดไก่ย่างข้าวเหนียวแล้วก็โดนัทแล้วก็เอา
พอพอพอ เยอะไปละ แล้วก็รออยู่นี่นะอย่าไปไหน
จ้าพ่อรูปหล่อ ก็เห็นนายไปนานก็เลยโทรตามอ่ะ
เป็นห่วงเหรอ
เป็นห่วงอะไรอ่ะก็บอกว่าเดี๋ยวไม่มีคนรินนมให้กิน
เออเดี๋ยวรีบกลับ
ไม่อร่อยเหรอลูกพี่ โอ้ฉันอุตส่าห์ไปซื้อมา รู้อยากกินอย่างอื่น
ฉันอยากกินนมสักแก้ว
ลูกพี่ นมอะไร เดี๋ยวฉันไปซื้อให้ตอนนี้กินโจ๊กให้หมดก่อน โอ้โห เรื่องเยอะ
ไอ้เขียด ช่วยอะไรฉันหน่อยดิ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันก็ลุยกับลูกพี่มาตลอด แต่ ตอนเนี้ยฉันไม่รู้ว่าลูกพี่คิดอะไรอยู่ สิ่งที่ลูกพี่ทำอยู่ตอนเนี้ย มันดูอันตรายเกินไปอ่ะ
ฉันอยากล้างแค้นให้พ่อกับน้า แต่เรื่องนี้มันมีเบื้องหลังมากกว่าการปล้น ถึงฉันจะล้างแค้นให้พ่อกับน้าได้ แต่ฉันอยากแฉคนที่แม่งทำผิดกฎหมาย
โอ้ยลูกพี่แต่คนมันก็ตายไปแล้วนะ ปล่อยให้เรื่องมันจบไปเถอะ การแก้แค้นน่ะมันไม่ได้ช่วยให้ดีขึ้นเลยนะพี่ มีแต่จะแย่ลง
แต่ทองที่ปล้นอยู่กับกูนะ
ไปงั้นไปเลยไหม ไปเลย
ไหนมึงบอกไม่เห็นแก่เงินไง
ก็ฉันไม่ได้เห็นแก่เงินไงฉันเห็นแก่ทอง นะเขียดจะรวยแล้วเว้ยทอง ทองอ่ะจะรวยแล้วรีบๆไปนะเนี่ยเดี๋ยวฉันไปเตรียมของก่อนนะลูกพี่นะ ทองอ่ะทอง ทอง
เมื่อคนที่รักกำลังจะลากันโ เมื่อเธอคนนั้นกำลังจะเดินลาจากกันไป ถึงมีสักหมื่นคำลา ไม่มีประโยชน์ใดๆที่จะหยุดเธอไว้แค่นาที ทุกอย่างมันสายไม่พอให้ใจได้รั้งเธอ ทุกอย่างมันสายก็คงต้องจบไปด้วยดีทุกอย่างตรงนี้ จะรับไว้เองทั้งใจ ทุกอย่างวันนี้ก็รู้ว่ามันสายไป หนึ่งคนที่รักกำลังจะลากันโห อีกคนคือฉันกำลังจะเสียทุกอย่างลงไป ถึงมีสักหมื่นคำลา ไม่มีประโยชน์ใดๆที่จะหยุดเธอไว้แค่นาที ทุกอย่างมันสายไม่พอให้ใจได้รักเธอทุกอย่างมันสายก็คงต้องจบไปด้วยดีทุกอย่างตรงนี้ จะรับไว้เองทั้งใจ ทุกอย่างวันนี้ ก็รู้ว่ามันสายไป เหลือแค่ซากชีวิต ที่ต้องทรมานหลอกใจฉันเองว่าไม่สำคัญแต่มันก็ทำไม่ไหว ไม่พอให้ใจได้รักเธอ ทุกอย่างมันสายก็คงต้องจบไปด้วยดีทุกอย่างตรงนี้ จะรับไว้เองทั้งใจ ทุกอย่างวันนี้ ก็รู้ว่ามันสายไป ทุกอย่างมันสายก็คงต้องจบไปด้วยดีทุกอย่างตรงนี้ จะรับไว้เองทั้งใจ ทุกอย่างวันนี้ ก็รู้ว่ามันสายไป